ดีครับสวัสดีครับ นี่ center อ่ะมา จัดระเบียบ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ยืดคอได้ค่ะ
จัดระเบียบ
เป็นไรเดี๋ยวพี่พูดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ให้เขา
ใช่
จ๋า
พิลาทิส
มันช่วยจริงเหรอค่ะ นี่มีคนมาช่วยแล้ว
วางขาได้เป็นระเบียบมากเลยอ่ะ ดูดิ
คือขี่คอ
วางเป็นระเบียบสุด
ในที่สุดฉันก็รู้ว่าการเป็นคนมันสูงไป
ได้แม่
ในที่สุดฉันก็รู้ว่าการเป็นคนสูงเป็นยังไง
ๆเดี๋ยวเบลเล่ยืมต่อ
อย่า
อ่ะ
ค่ะ ได้ไหม
เห็นไหม
ไม่ชิน
ข้างหลังหาช่องเอามาโอเค
กับการเป็นคนตัวสูง
ไม่นอน
วันอ่ะ โอเค
เอ้า กลายเป็นเด็กถือไฟซะละ
วันนี้ค่ะเดินทางมา วันนี้เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วค่ะพี่ชอตเป็นยังไงบ้างคะสำหรับนี้มีถั่วฝักยาว
ค่ะ ก็รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะคะวันนี้เป็นวันที่เรา ได้ดูสำหรับ Final EP กันนะคะก็หลังจากที่แบบ ผ่านมาเหมือนเร็วมากเนอะ
เร็วมากอาจจะด้วยว่าเรื่องนี้ 8 episode ด้วย
8 EP ค่ะค่ะ ก็สนุกค่ะ <laughs> ก็สนุกค่ะ
อะไรที่มันสนุกสนุกแล้วมันแบบมันก็จะไว
มันจะไป คือตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้าไปในโซเชียลของพวกเราค่ะก็จะเห็นแบบแฟนๆก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมจบเร็วไม่อยากให้จบไม่อยากให้แบบเป็น
บน
EP สุดท้ายเลยขอแบบว่าต่อได้ไหมอะไร ก็ถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
เปียกเป็นไงครับความสำเร็จครั้งนี้สรุปแล้วเราชอบแบบมีถั่วฝักยาวหรือไม่ชอบแบบไม่มีถั่วฝักยาว เราชอบแบบไหน
ไม่มีถั่วฝักยาวถูกต้องที่สุดแล้วครับ ละครเรื่องนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
ผัดกะเพราควรเป็นผัดกะเพราเท่านั้นค่ะ
ถูกต้อง นี่เรากำลังพูดถึงซีรีส์หรือเมนูอาหารดีฮะ
feedback กลับมากับการที่เหมือนถกเถียงกันมาตั้งนานว่ากะเพราควรจะเป็นแบบไหนแล้ววันนี้มันจะจบแล้ว
ก็แอบใจหายเล็กๆเพราะว่าด้วยความที่ พี่เชื่อว่าคนดูเองก็จะเริ่มผูกพันกับตัวละครทุกๆตัวนะครับแล้วก็ในเรื่องเนี่ยดำเนินเรื่องค่อนข้างไวมากจนมาถึงแบบ episode สุดท้ายเนี่ย episode ที่8มันก็แอบรู้สึกแบบกำลังอยากมีความสุขกับเขากับทุกๆตัวละครแล้วก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ก็จะจบแล้วก็
แล้วบังเอิญเมื่อตอน EP 7นะคะมันมีการจัดหนัก อยู่ แล้วมันก็เลยมีกระแส
<laughs> ใครจัดนะ
อยู่ว่าแบบเอ๊ะ EP 8มันจะแบบยังไงนะเพราะ7ก็จัดหนักแล้ว8จะจัดหนักอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนี้ก็
อืม
เหมือนเท่าที่ฟัง feedback ก็คือคนดูก็อยากรู้ว่ามันจะ ลงเอยยังไง เพราะว่า EP ที่แล้วก็จะดูแบบน้ำตาแตกกันอยู่
ขมขมหน่อยขมขม
ดูมีความขมกันอยู่ เอ๊ะวันนี้จะหวานหรือจะขมกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คืออย่างที่บอกอะว่าในมุมของคนทำงานนะเวลาทำงานแต่ละอันนี่แบบใช้เวลานานมาก เหมือนเราทำงานกันมาแบบอย่างหนักและนานมากพอถึงเวลามา on อ้าวจบแล้วเหรอ ก็มีความใจหายกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าโดยกระแสตอบรับโดยรวมของเรื่องนี้ พี่ก็ถือว่าอยู่ในกระแสตอบรับที่ดี เพราะว่าเราก็ได้ fanbase ที่ขยายเพิ่มมากขึ้นทั้ง fanbase ที่
ครับ
ในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศ จะเห็นว่าในโซเชียลของบรรดาน้องๆ หรือในโซเชียลใด ๆ ก็จะมีเรื่องของ feedback ของ
inter fan
inter fan เยอะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่เรามีโอกาสได้ ทำในสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะอาหารผัดกะเพราของเราก็จะได้เป็นที่รู้จัก
ใช่ครับ
เชื่อว่าก็คงจะมี แฟนคลับชาวต่างประเทศที่แบบ อาจจะสนใจแล้วก็มากินผัดกะเพรากันมากขึ้น เราก็จะ happy ค่ะ
ใช่ครับ
กระแสดีอย่างนี้อยาก continue ต่อไหมครับ
เดี๋ยวก็คงมี
พอดีมันมีภาระหน้าที่สำหรับเรื่องอื่นๆที่กำลังจะตามมา
<laughs> จะให้ continue ทุกเรื่องไม่ได้นะ
continue ทุกเรื่องไม่ไหวค่ะซีซั่น2ทุกเรื่องไม่ไหว
ครับ
เพราะเดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวทีมก็จะต้องไปมุ่งมั่นกับ Pit Babe 2ที่กำลังจะเริ่มงานกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วค่ะ
ครับ
อืมอ่ะถัดมาเชฟ
มาที่เชฟโอกกับปาวาน
โอกกับปอนมา
อ่ะ
ครับผม
จ้า
ไปละ
ครับผม
อุ้ย
ขึ้นไปยืนแทน มาขึ้นไปยืนแทน
ไม่ต้อง
เราขึ้นไปยืนแทนตึ๊บ
โอ้
เท่ากันเลย
โหดูสายตามอง
ทำกับแม่อย่างนี้ทำไม
ทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวก็ดึงออก
เตะเข้าไป
โอเค
เชฟ โอกกับปาวานยังไงคะ
มา
ครับผม
EP สุดท้ายแล้วคนก็จะลุ้นว่าคู่คุณมันจะยังไงจะลงเอยกันยังไงเออ
มันจะเปลี่ยนเมนูไหมเออ
อืม
ตอนแรกมันเป็นกะเพราแล้วเป็นไปมาต้มแซ่บตอนหลังเป็น
กะเพราปลาวาฬนะครับ
ต้มเป็ดเออ
กะเพราปลาวาฬ
<laughs> กะเพราปลาวาฬตอนนี้
ก็ EP 7เรา นะ
จัดเต็มเหมือนครับ EP
จัดเต็ม ก
จัดเต็มเลย็
ไม่อยากจะบอกว่า EP 8มันก็มีหลากหลาย
หลากหลายอารมณ์
แต่ก็ยังเป็นกะเพราเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แต่อาจจะเป็นอีก ในแบบ พลิกแพลงใหม่ๆแบบว่าแต่ว่าเป็นกะเพราอะไรเงี้ยเป็นฟิวชั่น
อืม
พูดจาหวาดเสียวอะพริก
ใช่
อืม
พริกแพง
หมายถึงการเขาต้อง create เมนูใหม่ๆครับ
create
create เมนูใหม่ๆครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างกับ feedback ที่ผ่านมา7 EP
ก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็แฟนๆก็เรียกร้องมาว่าไม่อยากให้จบเลย
อืม ใช่
ตัวผมเองก็โอ้โหเหมือนกันครับคิดถึงตัวละครของปาวานเหมือนกันครับเราอยู่กับมันก็นานพอสมควรเลยครับก็
เนาะ อืม
คนก็เอาใจช่วยเรากันขนาดไหนคะทั้งตัวเชฟอกเองทั้งตัวประวานด้วย
คิดถึงครับ โอ้โหเอาใจช่วยสุดๆครับอย่างที่แบบข้าวสวยมาอย่างเงี้ยครับ นางข้าวสวยโอ้โหทวิตอินกันจัดเลยครับ
อินจัดเลย
ใจเย็นใจเย็นนะ
<laughs>
<laughs>
ก็แฟนๆให้เขาเรียกว่าต้อนรับดีๆมากเลยครับ
ดีๆครับอืม
อย่างปาวานชอบกินกะเพราหรือชอบกินมาม่าคะ
อ้าว
<laughs> ชอบกินมาม่ารสผัดกะเพราครับ
เป็นอยู่ต่อ เออ เพราะหลายคนเดาว่า EP สุดท้ายเราจะมา happy ending ยังไง เพราะว่า EP 7ค่อนข้างมีปมเยอะ
จ้า
เรื่องไม่ขนาดนั้น
ก็วันนี้นะครับที่เราจะได้รู้กันครับ ว่าบทสรุปของเชฟโอบกับปาวานจะเป็นไงครับ
จะได้รับการให้อภัยไหม
เออ
มันไม่ใช่แค่
จะได้รับการให้อภัยหรือเปล่า
ต้องรอลุ้นเอา
จะเสียน้ำตาไปมากแค่ไหน
อ่ะถัดมาอ่ะ
เจเจ
ครับผม
เจเจ
ใช้เงินแก้ปัญหาเข้ามาลูก
ใช้เงินครับ
เอาอีกแล้วนะฮะ
คู่เรายังไงครับเรา จะยังไงบ้าง เพราะว่าคู่นั้นเขากินต้มแซ่บตั้งแต่ EP 2 EP 3แล้วคู่เรา
ก็ปากแซบเหมือนเดิมครับ ปากแซบเหมือนเดิม EP นี้ไม่แพ้ EP อื่นๆนะครับปากช้อนปากแซบยังมีอยู่
ตกใจหมดเลยอยู่โพงขึ้นมา
ปากแซบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า EP นี้ก็ทุกคนคงรอคอยว่า
ครับ
เจเจกับเมทัศน์จะลงเอยยังไง ซึ่งทุก EP เนี่ยด่ากันมาตลอดทางนะครับ
ครับ
ก็ลุ้นว่าจะรักกันหรือเปล่านะไอ้นี้
เป็นไงบ้างเจเจ
ก็คู่นั้นเขากินต้มแซ่บของเราก็กินพริกเลยไม่ต้องต้มแล้วก็กินไปทั้งเม็ดเลย
นึกว่าน้ำมันมวย
ไม่เพราะว่าปากมันเผ็ดร้อนไง
เฮ้ยอะไรนะ กินน้ำมันมวยเฉยเลย
มันมวยเห็นนวดกันเห็นแบบกายภาพกันเนี่ย
อ๋อ
กินได้ด้วยเหรอ ครับก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่แพ้คู่เขาแน่นอนครับ
ครับ
คือวันนี้ก็จะได้เห็นในสิ่งที่ทุกคนเขาลุ้นมาตลอดแล้วใช่ไหมต้องเห็นแล้วล่ะ EP สุดท้าย
ต้องเห็นแล้วแหละ
ต้องเห็นแล้วครับงั้นก็ไม่มีแล้ว
จะไป EP 9 ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าตอนนี้ Final EP ใช่ครับ
มีแค่
ต่อไปอ่ะเอาข้าวสวยก่อนมา
ข้าวสวย
ดึงออกให้น้องหน่อยดึงออกให้น้องหน่อย
ฮะ
หนูเตี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูต้องใช้ลูก
ใช่
ใช่ทั้งนี้
ค่ะ โอ้
ท่ามกลางผู้ชมเรา
ว้าว
เป็นยังไงบ้าง เราโผล่มาคนก็ชื่นชมกันหมดเลย
โอ้ชื่นชมใช่ไหมคะ
ชื่นชมชื่นชม
ดูจากน้ำเสียงเอาลูกฟังประเมินจากน้ำเสียงเอาชื่นชม
ชื่นชมใช่ไหมคะ ก็ EP 7ก็เคลียร์ความสัมพันธ์กับพี่โอบไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องมาดู EP 8 ว่า เขาคู่พี่พลกับพี่สายนี้จะจบ happy ending ไหม เพราะว่าข้าวสวยก็ได้เคลียร์กับพี่โอบไปเรียบร้อยแล้วใช่
ที่ผ่านมา feedback เป็นยังไงบ้างหลายคนก็เม้นเขาสวยเขาสวย
ตอน EP แรก ๆ ก็จะมีเกลียดบ้างค่ะว่า คือมีแต่คนถามว่าข้าวสวยมาทำไม มาทำให้เรื่อง <laughs> มีเรื่องทำไม
พอวันนี้มันจะจบแล้วรู้ไหมว่าเรามาทำไมลูก
เอา รู้แล้วค่ะ ก็มาตามหาความรัก เก่าของข้าวสวยค่ะใช่
แฟนก็จะให้อภัยข้าวสวยไหมหรือจะเข้าใจมากขึ้นไหม หลังจากเคลียร์ไปแล้ว
ก็หลังจาก EP 7 ก็รู้สึกว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าร้องห่มร้องไห้ไปอย่างสุดเลยค่ะ ใช่
ตามมาอ้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่ะถัดไปอ่ะสี่สามผู้เข้าชิงอ่ะ
อ่ะหนูเก็บนะ
ผู้เข้าชิง
สามผู้เข้าชิง ไมเคิลด้วยไหมฮะ
เขาต้องมีซีนเดี่ยว
เขาทำของหวานอย่างเดียว
โอเคครับ
เป็นไงบ้างเราสามคน
เราไม่มีบทอะไร
เราฝึกฝนมาเราสามารถทำอาหารได้จริงไหมเราสามคนเนี่ย
ทำได้จริง
ทำได้ครับ
จริงครับผม
ได้แผลครับ
จริง
ก็ไม่มีเลย
ตั้งแต่เวิร์กช็อปมาคือได้แผลหลายแผล
ก็พวกเรามีการเวิร์กช็อปหลายรอบกันอยู่ฮะก็สามารถทำได้จริงด้วยฮะ
ใช่
ที่จริงในกองตอนถ่ายทำมาทำแล้วได้ชิมกันเองป่ะ
ชิมครับ
ชิมครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
มีอร่อยบ้างเททิ้งบ้าง บางซีนต้องใช้ภาพครับเอาไฟไฟไฟแต่จริงกินไม่ได้นะครับ
อย่างว่ามีผู้เข้าแข่งขัน4คนอ่ะคิดว่าของใครอร่อยสุด
มันก็ต้องผมอยู่แล้วป่ะ
บุ้ยไม่น่า
คุณไม่ได้ทำคุณฝน
อร่อยคุณจะออกคนแรกได้ไง
ก็ถูกอันนี้ถูกก็ผมแค่ทำผิดพลาดแค่นั้นเองจดสูตรถ้าผมไม่ได้จดสูตรอะผมอาจจะอยู่ถึง EP 8 ก็ได้
ทำไมเราคิดว่าเราอร่อยสุด
อะไรนะฮะ
เรามองเพื่อนอีก3คนด้วย
ก็ผมเป็นเชฟออโต้โภชนาการอาหารจีนอยู่แล้ว
โภชนาการ
ผมเก่งอยู่แล้วฮะ
เพื่อนๆเห็นด้วยไหมว่าของเขาอร่อยสุด
ไม่ค่อยครับ
ผมว่าถ้าเป็นเรื่องท่ารับมีดอ่ะน่าจะได้
ได้
ด้วยท่าสวย
คนนี้เขาเน้นท่าสวย
ท่าสวย
แล้วคนอื่นทำไมถึงไม่ขิงเขาว่าของเราก็อร่อย
คือเราขิงยังไงก็ไม่สู้เขาครับคนเนี้ยเขาแบบ
ที่สุด
เขามาทั้งไล่ทั้งสวนแล้วครับขิงคนเนี้ยไม่มีทางสู้เขาได้แล้วครับ
เขาจดสูตรแล้วไงเขาจดสูตรเขาจดสูตร
อย่างพอจบเรื่องนี้ไป skill เราเก่งในด้านไหนบ้างล้างกระทะใส่น้ำมัน
โอ้
ล้างกระทะปกติล้างกระทะทุกวันอยู่แล้วฮะ skill ได้อยู่แล้ว skill ผัด skill ผัด
ไปล้างจานแล้วกันครับไปล้างจาน
ไปล้างจาน
ของผมไงไปล้างจาน
พ่อดูแม่ช่วยส่งไปเรียนกะเพราล้างจาน
แล้วไทเกอร์ล่ะ
ผมทอดละกันเพราะว่าในเรื่องอ่ะทอดเยอะสุดก็อะไรนะครับ
ทอดสะพานเหรอหรือว่า
ทอดสะพานอุ้ย
ทอดสะพานใครอ่ะ
ผมก็ทอดสะพานให้หลายคู่อยู่นะ
แล้วปาวานเก่งอะไรลูก
อะไรครับ
ในเรื่องเราอ่ะ
กินครับ
อ๋อแสดงว่านั่นคือ born to be เลย
Born to be อยู่แล้วครับ
ที่ส่งไปหั่นผักล้างอย่างเงี้ยไม่ถนัด
ใช่ครับกินอย่างเดียวครับ
เกิดมาเพื่อกิน
กินอะไรนะกินอะไรนะ
อะไรนะครับ
กินอะไร
กิน
มาม่า
กินเชฟโอบ
เชฟโอบ
ผัดกะเพราครับผัดกะเพราที่เชฟโอบทำ
อ่ะขยับมา
อ่ะซีนเดียวมา
เชฟ
เดียวเดียว
ตัวตึงต้องเปิดใหญ่หน่อยนะครับ
เชฟขนมหวานครับ
ขอที่ให้พระเอกหน่อยครับ
ลืมคำว่าเพื่อนลืมคำว่าเพื่อน
life coach
เพื่อนพระเอกครับผมที่หล่อกว่าพระเอก
ต้องมี
สรุปเราทำขนมหวานเป็นไหมหรือว่ายังไง
ครับก็เป็นบ้างครับผมได้บางเมนูครับ ตีแป้งยังยากเลย
เอาแล้วบอกได้บางเมนู
ทำอะไรได้ก็ทำจริง ๆ ก็ด้วยความที่ในเนื้อซีเราเป็นบทเชฟขนมหวานใช่ไหมครับ แต่ว่าในเวลาที่เราเล่นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีซีนที่เราต้องมาทำโชว์ ฉะนั้นเราก็แบบว่าไม่ได้อาจจะทำไม่ได้เป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเรื่อง coaching ความรักเนี่ย ค่อนข้างเก่งครับ คือเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดสอง ครับผม
เฮ้ยคุณแย่งงานเนี่ย
ครับ
คุณจะแย่งงานเหรอ
อ่อนหรือยังเขามาเราสามารถทำได้
โอ้โห สบายๆเลยครับผม
มีการแนะนำยังไงบ้างกับเชฟโอบเวลาเขามาปรึกษาเรารู้สึกว่า มึงก็ทำสิสักทีอย่างเงี้ย
ครับก็พี่โอบนี่ก็ใช้คำว่ามีปัญหาตลอดนะครับในเรื่องความรักคือเก่งทุกเรื่อง แต่เรื่องความรักนี่ไม่ได้เรื่อง ต้องให้น้องอย่างผมเนี่ยคอยสอนตลอด เรื่องคนอื่นเราเก่งอยู่แล้ว
เรื่องตัวเอง
เรื่องตัวเองเอาไม่รอดครับ
สรุปว่าคือพอเนี่ยจะจบวันนี้เราเป็นตัวละครลับไหมหรือว่า
ก็ต้องใช้คำว่า นับหนึ่งเช่นนับหนึ่งก็เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นคิวปิดแผงสอนความรักไปตั้งแต่แรก แล้วก็เป็นตัวที่คอยแบบประคองประคอง ตีแบบเริ่มจะหลุดกรอบแล้วก็ตีกลับตบกลับเรื่อยๆ จนกระทั่ง EP สุดท้ายเนี่ย ก็ต้องรอดูว่า นับหนึ่งจะทำอะไร ครับผม
ถ้าไม่มีเชฟนี่ก็คือ
โอ้ถ้าไม่มีนี่ไม่เกิดครับ
ไม่จบ
คือถ้าไม่มีผมเนี่ย สายลับพลไม่จบ ไม่มีโอบเอื้อปาวาน
ละครตัวนี้มันสำคัญขนาด
โอ้โห
เพิ่งรู้เหมือนกันเพิ่งรู้เหมือนกัน
เฮีย
ครับ คือสำคัญมากครับผมสำคัญมากครับ
แล้วเอิดด้วยนะ มันยืดมากเลยยืดมาก
อ่ะให้เชฟสองเชฟกับปาวานขึ้นมาลูกอ่ะ
ครับผม ให้ตัวประกอบเชิญ
ครับผม ได้ครับคุณพระเอก คุณเพื่อนพระเอกได้ครับได้ครับ
สุดยอด
ให้เราสองคนฝากขอบคุณแฟนๆที่เขาสนับสนุนเราจนมาถึง EP นี้
ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่คอยติดตามเราตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องเลยดีกว่า
ใช่
ครับ
ครับผมแล้วก็วันนี้มันเป็น EP สุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามวันนี้แล้วก็ถ้ามันจบไปเนี่ยก็ไปย้อนดูใหม่ EP 1เพราะว่ามันแซบทุก EP ย้อนดูกี่รอบก็ยังแซบเหมือนเดิม
ใช่
ครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับผมก็สามารถย้อนดูทางiQIYI นะครับมีครบทุกตอนแน่นอนครับ
ใช่
แล้วก็ขอบคุณครับที่ชื่นชอบในตัวละครของเชฟโอบปาวานแล้วก็ตัวละครทุกๆตัวเลยนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับใครที่คิดถึงพวกเรา
อืม
เราก็ยังมี Pit Babe ซีซั่น2นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวแก๊งเราจะมี fan meet ไปต่างประเทศด้วยใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยรู้ได้ไง
การแสดงทุกคนเลยอ่ะ
เฮ้ย
จริงหรือเปล่าครับ
จริงหรือเปล่า
เฮ้ย
ไทยมาก
อันนี้บอกอันนี้เลิกลาใครเนี่ย
ต้องถามป๋ากับ
ต้องถาม
แม่นะครับ
ป๋าอันนี้
แล้วถ้ามีจริงๆเราพร้อมไหม
โอ้พร้อมอยู่นะครับ
อยู่แล้วครับ
พร้อมไปเจอกับทุกคน
ก็คือพลไม่กลัวเครื่องบินแล้ว
ครับผม
อีกนิดเขาจะไปช่วยกัปตันแล้ว
ครับจากประสบการณ์ที่ผมไม่เคยขึ้นเครื่องบิน คือตอนนี้ในปีเดียวผมขึ้นโอ้โหฉ่ำเลยครับ ขึ้นนี่นับชั่วโมงคือแบบสบายแล้วตอนนี้
ล่าสุดบินไปไหนนะครับ
บินไปบราซิลครับ
กี่ชั่วโมงนะครับ
10 บวก 5 แล้วก็บวก 12 ครับ
ไม่รวม delay ครับ
ไม่รวม delay ครับ ก็โห jet lag คือ
ไม่เรียกว่าตอนขึ้นเครื่องเนี่ยหน้าใส
หน้าใส
ลงเครื่องหนวด firm
หนวด firm
จริง อันนี้จริง
อันนี้ของจริง
อันนี้ยืนยัน
ใช่ครับ ก็สนุกมากครับที่ได้แบบไปหลาย ๆ ที่ครับ
อย่างนี้ถ้ามี fan meet จริงก็คือแฟนคลับต่างประเทศก็คือเตรียมรับแรงกระแทกได้เลย
พร้อมเลยครับ พร้อมเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ถ่ายรูปป่ะคะ
อืม
ถ่ายรูปป่ะคะ
อืม
ค่ะ